ทักษิณชินวัตรขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองได้หรือไม่ได้ หลังจากทนายวิญญัติชาติมนตรีทนายของคุณทักษิณยอมรับว่าคุณทักษิณได้ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายครั้งที่สองจริง ถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขังเด็ดขาดทุกราย ครั้งนี้ดำเนินการนานกว่าครั้งที่แล้ว ทุกอย่างเป็นพระราชอำนาจ เป็นพระเมตตาของพระองค์ท่าน ไม่อาจจะก้าวล่วงได้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปหลังจากยื่นเรื่องผ่านเรือนจำแล้วนะคะ เรือนจำก็จะไปสอบสวนเรื่องราวทูลเกล้ารวบรวมเอกสาร และส่งต่อไปยังกรมราชทัณฑ์เพื่อให้กรมประมวลข้อเท็จจริง และสรุปเรื่องเพื่อประกอบการถวายความเห็นของรัฐมนตรียุติธรรม ก่อนจะส่งต่อไปยังสำนักเลขาธิการครม.ต่อด้วยสำนักงานองคมนตรี และเมื่อมีผลฎีกาอย่างไร ก็จะมีการแจ้งผลฎีกามายังเรือนจำต่อไปค่ะแต่ถ้าจำกันได้คุณทักษิณเคยยื่นขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ได้รับการลดโทษจาก แปด ปีเหลือ หนึ่ง ปี คำถามสำคัญต่อจากนี้ก็คือ คุณทักษิณเคยยื่นแล้วเนี่ย ยังสามารถจะยื่นขอพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งได้หรือไม่ เรื่องนี้มีความเห็นที่น่าสนใจจากนายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสจากสำนักงานอัยการสูงสุด ท่านชี้ว่าไม่สามารถทำได้นะคะเพราะว่าความผิดของคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่ข้อหาที่ตัดสินโทษประหาร และตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ วรรคสอง ระบุว่าเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษอย่างอื่น ซึ่งมิใช่โทษประหารชีวิต ถ้าถูกยกครั้งหนึ่งแล้วจะยื่นใหม่อีกไม่ได้ จนกว่าจะพ้น สอง ปี นับตั้งแต่วันถูกยกครั้งก่อน ซึ่งคุณทักษิณยังไม่พ้นกำหนด สอง ปีนับตั้งแต่การขออภัยโทษครั้งแรกที่ได้รับการลดโทษเหลือ หนึ่ง ปี ซึ่งถือเป็นการได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วนะคะ ส่วนโทษประหารชีวิตเนี่ยถือเป็นข้อยกเว้นที่สามารถขอซ้ำได้ค่ะ อัยการปรเมศวร์ยังเตือนด้วยนะคะว่าถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพิจารณาและยื่นเรื่องต่อจะมีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบได้ ซึ่งคุณทักษิณเองก็อาจจะเข้าข่ายผิดฐานสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐเช่นกันค่ะ ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่อัยการปรเมศวร์บอกไว้ว่ามันก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเป็นกรณีที่รัฐบาลออกพระราชบัญญัติพระราชทานอภัยโทษ ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่แตกต่างจากการขอเฉพาะราย ซึ่งอาจจะทำได้ค่ะ ว่ากันตามตรงวันนี้อาจจะเร็วเกินไปหรือไม่ เพราะยังมีคดีชั้น สิบสี่ ในมือปปช.กรณีเจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้คุณทักษิณได้พักรักษาตัวชั้น สิบสี่ ซึ่งถ้าย้อนไปอ่านคำสั่งศาลฎีกาก็ระบุชัดนะคะว่า คุณทักษิณมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำและได้ประโยชน์จากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งก็เสี่ยงจะถูกฟ้องฐานตัวการร่วมหรือสนับสนุน ถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองความเป็นไปได้ของเรื่องนี้ยังไง ลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ